นึกถึงข้อมูลรถและอุปกรณ์แต่ง นึกถึงเรา Car of Know สวัสดีครับ พบกับ Car of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ New MG EP รถ station wagon พลังงานไฟฟ้า ราคา เก้าแสนแปดหมื่นแปดพัน บาท New MG EP รถยนต์พลังงานไฟฟ้าจาก เอ็ม จี และเป็น station wagon ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ รุ่นแรกที่จำหน่ายในประเทศไทย เปิดตัวในงาน Motor Expo สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมา โดยเน้นฟังก์ชันการใช้งาน ความสะดวกสบายและพื้นที่ใช้สอยในห้องโดยสาร แน่นอนว่าโดยการที่เป็นรถสไตล์ station wagon New MG EP จึงมีจุดเด่นที่ฟังก์ชันการใช้งาน ขนาดของห้องโดยสารและพื้นที่ใช้สอย ซึ่งมาผนวกกับเทคโนโลยี อี วี ซึ่งมอบความประหยัดและเพียงพอต่อการใช้งานจริงในชีวิตประจำวัน รูปลักษณะและฟังก์ชันการใช้งาน All New MG EP มาพร้อมกับจุดเด่น ซึ่งได้แก่มิติตัวถังขนาดใหญ่ โดยมีความยาว สี่พันห้าร้อยสี่สิบสี่ มิลลิเมตร และระยะฐานล้อที่กว้าง สองพันหกร้อยหกสิบห้า มิลลิเมตร ทำให้มีขนาดพื้นที่ในห้องโดยสารกว้าง รวมถึงพื้นที่เก็บสัมภาระขนาดใหญ่ โดยเมื่อพับเบาะหลังจะสามารถเพิ่มพื้นที่ความจุได้มากสูงสุดถึง หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบหก ลิตร รองรับการบรรทุกทั้งคนและสิ่งของได้เป็นอย่างดี เครื่องยนต์และระบบส่งกำลัง New MG EP ส่งกำลังด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าที่มีกำลังสูงสุด หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้า มีอัตราเร่ง ศูนย์ถึงร้อย กิโลเมตร ภายในเวลา แปดจุดแปด วินาที พร้อมโหมดการขับขี่ให้เลือก สาม รูปแบบคือ Eco Normal และ Sport รวมทั้งมีระบบชาร์จไฟกลับเมื่อชะลอความเร็ว หรือ เค อี อาร์ เอส Mode รวม สาม ระดับ ส่วนแบตเตอรี่เป็นลิเธียมไอออนแบบโมดูล ที่สามารถแยกซ่อมและโมดูลได้อิสระ โดยมีขนาดความจุ ห้าสิบจุดสาม กิโลวัตต์ต่อชั่วโมง ขับขี่ได้ไกลถึง สามร้อยแปดสิบ กิโลเมตร ต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง ส่วนการชาร์จแบตเตอรี่นั้น หากชาร์จกับไฟบ้านผ่านแผ่น เอ็ม จี Home Charger จาก ศูนย์ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช้เวลาประมาณ เจ็ด ชั่วโมง สิบห้า นาที แต่หากชาร์จแบบ Quick Charger ที่สถานีบริการ เอ็ม จี จาก ศูนย์ถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะใช้เวลา สี่สิบ นาที จากข้อมูล เอ็ม จี ระบบความปลอดภัยและสิ่งอำนวยความสะดวก ระบบความปลอดภัยและสิ่งอำนวยความสะดวกอื่นๆ ใน New MG EP นั้น ถือว่าจัดมาได้ไม่น้อยทีเดียว เช่น ถุงลมนิรภัยคู่หน้า ระบบเบรก เอ บี เอส พร้อมระบบช่วยกระจายและเสริมแรงเบรกด้วยไฟฟ้า ระบบควบคุมเสถียรภาพในการขับขี่ กล้องมองหลัง ระบบตรวจสอบความผิดปกติของลมยาง ปุ่มเบรกมือไฟฟ้า และปุ่มออโต้โฮล นอกจากนี้ยังมีหน้าจอทัชสกรีนขนาด แปด นิ้ว ที่รองรับการเชื่อมต่อกับ Apple CarPlay